ค่ะไปต่อที่ราศีกันธาตุดินค่ะ กับเรื่องราวของดาวพฤหัสเดินหน้า จากที่ถอยหลังมานานค่ะ ดาวพฤหัส 9 มกราคมปี 2567 ปีมะโรงงูใหญ่ปี 2024 นะคะ ดาวพฤหัส New You Resolution ของเพื่อนๆชาวกันค่ะ ตัวแทนของพฤหัสก็คือพันธุบ้านพฤหัสปัตตนิหุ้นส่วนค่ะ พฤหัสพันธุบ้านโรงเรือนโรงงานนะคะ โรงเรียนโรงแรมเครือญาติความผูกพันมั่นคงปรากฏ พฤหัส ราชาโชคนะคะ บุญเก่าทำไว้ดีนะ มีโชคดังราชาพันธุไปอยู่มรดกตกทอดนะคะ จากผู้ใหญ่ ครอบครัวเครือญาตินะคะเผ่าพันธุ์ค่ะ พระพฤหัสปัตตนิหุ้นส่วนก็ค้าการเข้ามามีหุ้นส่วนร่วมกับเพศตรงข้ามอีกฝ่ายนะคะ ก็มีความมั่นคงผูกพันกับหุ้นส่วนและอยู่ในเรือน มรณะนะคะ ความผันผวนเปลี่ยนแปลงไปโยกย้ายเปลี่ยนแปลงจะเป็นเช่นไร แต่บุญเก่าทำไว้ดีหนา พระหัตถ์มีโชคดังราชาได้ มรดกตกทอดจากผู้ใหญ่พ่อแม่ปู่ย่าตายายเครือญาติไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองนะคะ ก็เดินหน้าต่อไป สู่การเปลี่ยนแปลงไปอีกนะคะ 30 เมษายนนี้ก็ดาวพฤหัส พันธุดาวพฤหัสปัตตนิความมั่นคงผูกพันแล้ว กับผลบุญเก่าทำไว้ดีหนานะคะ การเปลี่ยนแปลงนี้ก็ไปสู่ความรุ่งเรืองเป้าหมายค่ะ มาดูพฤหัสเดินหน้าต่อไปถึง 30 เมษายนแล้วก็จะย้ายราศีค่ะ ชาวราศีกันธาตุดินค่ะ นะในวัยหนุ่มสาวค่ะ มีการเงินเก็บออมในบัญชีธนาคารมั่นคงค่ะ ก็มีหัวคิดการค้าที่จะลงทุนต่อไปนะคะ การเงินนิ่งสงบใน ธนาคารเลยค่ะ โชคดีก็มาเยือนแล้วนะคะ อย่ายอมแพ้ค่ะ รบร้อยรบ มากเกินไปนะ เอาเป็นแค่รบ7ครั้ง ลุกให้ไวมากกว่า8ครั้งนะคะ อย่ายอมแพ้นะคะ ความประมาท ความแน่นอน คือความไม่แน่นอนของชีวิตนะคะ อย่าประมาทค่ะ อย่านิ่งนานเกินไปนะคะ การเงินนั้นก็ต้องขยัน มาเก็บออมในบัญชีธนาคารเข้าไว้นะคะ การเงินค่ะ มีความผันผวนค่ะ ดาวมฤตยู ตัวแทนของ ความสำเร็จรุ่งเรืองนะไปยาวๆค่ะ ต้อง อย่ายอมแพ้นะคะอย่าประมาทหนทางของผลประโยชน์ตอบแทน รายได้ค่ะ นะสิ่งที่คิดเอาไว้ในใจถูกต้องแล้ววางแผนค่ะ ถ้าอยู่ลำพังโสดสันโดษนะคะดวงพ่อม่ายแม่ม่ายคิดมากคิดเยอะนี่ก็พลังนำไปวางแผนสิ่งที่อยู่กับปัจจุบันคือหาการเงินรายได้ดูแลเลี้ยงตัวของตนเองค่ะสิ่งเก่าจบไปแล้วอนาคตยังมาไม่ถึงอยู่กับปัจจุบันนะคะวางแผนนำพลัง ที่สอดส่องคนอื่นยังไม่เข้ามาส่องดูแล กิจธุระผลประโยชน์รายได้ของตนเองค่ะ เรื่องของเราไม่ประมาทค่ะ ที่ผ่านมานะ อารมณ์ร้อนใจร้อนหงุดหงิดฉุนเฉียวง่ายนะคะ ที่ผ่านมาค่ะ ถ้ารู้ตัวว่าเริ่มหงุดหงิดแล้วก็นิ่งสยบสงบความเคลื่อนไหวค่ะ นะ ก็อย่าเพิ่งลงมือ คิดทำอะไรค่ะ ถ้าทำไปแล้วย้อนกลับมาก็วิตกกังวลเครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะที่ผ่านมาใจร้อนรีบร้อนทะยานมุ่งไปข้างหน้า ร่วมกันกับบุตรหลานบริวารในวัยหนุ่มสาวอันนี้บริวารก็ห่างไกลไปแล้วนะคะ ในวัยหนุ่มสาวแยกย้ายห่างหายกันไปไกลค่ะ ถ้าหวังจะพึ่งพาใครก็พึ่งพาตนเองให้มากนะคะ คิดวางแผนกับ สิ่งที่ปรารถนานะคะอยู่กับปัจจุบัน ด้วยพลัง ที่คิดวางแผนค่ะ อนาคตไม่ไกลไม่ไกลก็เริ่มต้นฉลองความยินดีกับชีวิตนะคะชีวิตเริ่มต้นใหม่ได้เสมอเริ่มต้นโดยรักเอาใจใส่ ตัวเองผูกพันดูแลตัวเองนะคะ ฉลองกับ ความยินดีสิ่งที่มีเป็นการเริ่มต้นที่ฉลองความสำเร็จกับย่างก้าวต่อไปค่ะอนาคตไม่ใกล้ไม่ไกล จะได้ พบกับ ประสบการณ์ใหม่ๆนะคะอันนี้ถ้ายังเป็นโสดดวงพ่อม่ายแม่ม่ายมีคู่ยากนะเพราะคน ขี้หงุดหงิดฉุนเฉียวง่าย ก็ ลงทุนไปที่ผลประโยชน์การเงินรายได้ เกี่ยวข้องกับฉลองความสำเร็จนี้ก็งานศิลปะก็ถูกใจค่ะ อย่าประมาทค่ะความแน่นอนคือความไม่นอนไม่แน่นอนของชีวิตนะคะอย่าประมาทการเงินค่ะ เก็บออมในบัญชีธนาคาร การเงิน มีดาวมฤตยูนะคะส่งกระแสมาเล็งมาที่เพื่อนร่วมการงานการสังคมขยันเก็บออมเข้าไว้นะคะ สถานการณ์ไม่เสถียรนะคะภาวะเศรษฐกิจ ยินดีกับสิ่งที่มีนะที่ได้มาก็ต้องบริหารจัดการอย่าประมาทนะปัญหา ของการเงินนะคะ และอย่าให้ใครมาหยิบยืมนะเนี่ยนะคะมาจ้องมายืมแล้วค่ะ ปัญหาไปพบกับ บริวารในวัยหนุ่มสาวนะคะคนนี้รักสบายนะคะ ปัญหานำพาให้ ชีวิต ลำบากใจนะคะตกหลุมรัก คนสวยคนหล่อคนงามรักสบายนะแต่ ก็ต้อง ดูแลตนเองนะคะให้เหนื่อยเข้าไว้ค่ะเพื่อชีวิตสบาย จะได้สบายหมดจบปัญหานะคะอ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์ค่ะรัก ตกหลุมรักกับงานศิลปะนะชีวิตก็ได้ใช้ไปเรื่อยแต่ก็ต้องระมัดระวังการจับจ่าย สบาย สิ่งที่คิดเอาไว้ในใจนะมีเพศตรงข้ามมีบุตรหลานบริวารในวัยหนุ่มสาวมีชาวต่างชาติต่างแดนมีพ่อค้าแม่ค้าพาณิชย์มาร่วม แสดงความยินดีร่วมการงานการสังคมนะคะ ปัตตนินะมี ดาวพฤหัสพันธุ และดาวพฤหัสปัตตนิเนี่ยพฤหัสนี้ก็ ไปพบกับคนต่างถิ่นนะ เป็นชาว ต่างถิ่นแดนไกลนะคะคนต่างถิ่นที่มีความหมายว่าราหูเล็งลัคนาไป18เดือนเต็มนะคะก็ให้ระมัดระวังอย่าหวั่นไหวและไหวหวั่นนะคะ สุขภาพแข็งแรงอ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์นะก็ระมัดระวังพฤหัสพันธุที่มาเกี่ยวข้องกับโรงเรือนโรงงานความมั่นคงของคันญาติ นะและพฤหัสปัตตนินะคะ มีราหูเล็งลัคนานะคะก็ระมัดระวังความอ่อนไหวและไหวหวั่นนะพบกับคนต่างถิ่นต่างที่ค่ะ มีวัยแตกต่างกันทางการใช้ชีวิต พฤหัสก็จะย้ายไปอยู่สุภะมีดาวฤตยูอยู่นะพบกันในแวดวงการงานการสังคมค่ะ ดูแล ผลประโยชน์ ในสิ่งที่ตนมีดีกว่านะคะไม่ขัดแย้งกับใครก็ชีวิตสุขสะดวกสบายค่ะ คนอ่อนโยนนิ่มนวลนะคะหัวการค้าดีรักในงานศิลปะบทสรุปของ New You Resolution ค่ะของเพื่อนๆชาวกันค่ะ นะต้องมีสติทุกอย่างก้าวพระพฤหัสราชาโชคพฤหัสพันธุบาล พฤหัส ปัตตนิหุ้นส่วนนะคะได้รับสิ่งคุ้มครองจากพระผู้ใหญ่นะคะ ในหลักแหล่งที่อยู่อาศัยมีเทวดานางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอย่าลืมหมั่นเพียร ถือศีลปฏิบัติธรรมภาวนานะคะ ถือศีลกินเจกินเพลก็ได้ค่ะพฤหัสราชาโชคบุญเก่านำพาให้ชีวิตแม้จะผันผวนปรวนแปรไปเช่นไร พฤหัสมรณะนะถ้าเป็นพระเป็นผู้ใหญ่นี้ก็จี้จึกจู้จี้จุกจิกจู้จี้หน่อยก็พลิกล็อกนะคะได้อยู่เป็นโสดก็มุ่งมั่นไปที่การใฝ่รู้การศึกษาศาสนามีโอกาสได้ต่อยอดให้สติปัญญาวิชาความรู้แตกฉานในงานปิดจ็อบค่ะมีโอกาสมีชื่อเสียงด้วยนะคะบทสรุปของพระรหัสราชาโชคมรณะก็จะเดินหน้าต่อไปนะคะ ถึง 30 เมษายนก็จะย้ายกระตุ้นให้ตนเองได้ศึกษาใฝ่รู้เรียนรู้ไม่สิ้นสุดนะคะยิ่งใฝ่รู้ทางศาสนาการศึกษา มีโอกาสได้ พบกับหลักแหล่งที่อยู่อาศัยโรงเรือนโรงงานนี้ได้ทำการเปลี่ยนแปลงไปสู่ ในสถานที่ รหัสมรณะนี่ก็พบคนต่างถิ่นต่างแดนไกลหรือไม่ก็ชาวต่างชาติงานทางด้านสุขภาพวิทยากรสมัยใหม่เป็นครูบาอาจารย์ก็ใช่ได้ติดต่อ ได้รับมรดกตกทอดจากผู้ใหญ่พ่อแม่ปู่ย่า ตายายเป็นครูก็ใช่โชคดีค่ะ อย่าลืมค่ะได้ถ่ายทอดวิชาความรู้ ต่อไปค่ะกลมเกลียวนะคะเมตตาสงสารล้นออกมาที่ตนเองนะเป็นคนใจดีมีเมตตานะคะก็เมตตาตนเองก่อนนะคะความเมตตาก็ จะ ล้นออกมาสู่คนอื่นนะคะกลมเกลียวปรองดองค่ะ compassion freedom ค่ะอิสระเสรีเสรีนะคะมี ความเป็นอิสระเหมือนนกน้อยออกจากกรงขังสู่โลกกว้างนะคะนี่สติปัญญา เหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสนนะรหัสสุภะ เจอดาวมฤตยูจะเกิด การเปลี่ยนแปลงกับผู้คนมวลชนนี่โอกาส ได้ ใช้สติปัญญาความรู้ ที่มีค่ะ ความสุขุมรอบคอบค่ะ ได้ใช้ในหลักแหล่งที่อาศัย work from home พบปะกับผู้คนมากมาย เอียงหูฟังเพื่อนบ้านนะฮาร์โมนีค่ะกลมเกลียวปรองดองเห็นอกเห็นใจ ตนเองก่อนแล้วเห็นใจเพื่อนบ้านนะคะรับฟังเสียงจากเพื่อนบ้านแต่ก็ไม่ต้องไปฟังเยอะนะคะ ฟังเสียงข้างในของตนเองรู้จักตนเองเข้าใจตนเองก็ไม่วุ่นวายว้าวุ่นลงมือทำ ตามที่ ศึกษาใฝ่รู้เรียนรู้นะคนใจดี มีความรู้คู่คุณธรรมค่ะนะกลมเกลียว ที่ตนเองก่อนค่ะโชคดีนะคะ